มีให้เช่าจริงเหรอ
มีให้เช่าจริงเหรอ
ท็อปคิวมีให้เช่าเครื่องจักรจริงเหรอ
จริงเหรอคะ มีให้เช่ารายชั่วโมง รายวัน รายเดือน แถมรายปีก็ยิ่งคุ้มเลยเหรอคะ
เมื่อก่อนเนี่ยคิดว่ารถขุดรถตักเนี่ยมีแต่ซื้อขายกันอย่างเดียว แต่หารู้ไหมเพิ่งรู้มาวันนี้มาไปแล้วว่ารถขุดรถตักเนี่ยเขามีให้เช่ากันด้วย แถมก่อนเช่านะเขามีการตรวจเช็คเครื่องจักรทั้งหมด ก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้าที่สำคัญ ถ้าเกิดรถมีปัญหา มีรถใหม่เปลี่ยนให้ระหว่างรอรถเก่า ซ่อมด้วยอ่ะอุ๊ยคุณพระมาไปแล้วมีที่ไหน เพิ่งจะรู้มีดีๆท็อปคิวค่ะ
สนใจเครื่องจักรสามารถติดต่อได้ที่บริษัทท็อปคิว เบอร์โทร 020900988